สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนุชนะคะ ช่องนุชนาถบอนสีนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะท่านผู้ชมอังคารที่18ตุลาคมนะคะ วันนี้นะคะนุชมีบอนสีนะคะ ราคาเบาๆนะคะ มาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวนุชจะมาแจ้งเบอร์โทรนะคะท่านผู้ชม เบอร์โทร 0875279734 นะคะ โทรนะคะ โทรหรือ add ไลน์นะคะ สแกน QR code มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สวนนุชนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวนุชมาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างเนาะ ค่ะท่านผู้ชมทางด้านนี้จะเป็นสองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขงนะคะ วันนี้นุชให้ที่300บาทเนาะ เอาไปที่300บาทนะคะท่านผู้ชมสองฝั่งโขงนะคะ แล้วก็มาทางด้านนี้หมอสีน้อยนะคะท่านผู้ชมหมอสีน้อยนะคะ เป็นบอนใบกลมๆแบบนี้นะคะ300บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นเมืองใหม่นะคะท่านผู้ชมจ๋าเมืองใหม่นุชก็ให้ที่300บาทนะคะ เมืองใหม่นะคะ ใบกลมๆแบบนี้เลยเนาะแดดส่องนิดนึงนะคะ เมืองใหม่300นะคะ ต่อมาทางด้านนี้จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะท่านผู้ชม เมืองเชียงใหม่นะคะ ต้นนี้นะคะ กระถางนี้มี2ต้นในกระถางเลยนะคะนุชให้ที่300นะคะ เมืองเชียงใหม่นะ300บาทนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ มีต้นหนึ่งต้นในกระถางนุชให้ที่200นะคะ เมืองเชียงใหม่200กับ300นะคะ เอาต้นไหนบอกนุชได้เลยนะคะ ต่อมาทางด้านนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์แบบไม่ป้ายนะคะท่านผู้ชม ศิลานักปราชญ์แบบไม่ป้ายนะคะ แบบนี้นะคะ มี2ต้นนะคะ มีต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้นะคะ สวยมากๆเลยนุชให้ที่200บาทนะคะ นี่นะใครอยากได้นะคะ ศิลานักปราชญ์นะคะ200บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้จะเป็นหนุมานประสานกายแบบไม่ป้ายนะคะท่านผู้ชมจ๋าแบบไม่ป้ายนะคะหนุมานประสานกายนะคะ นี่นะมี3กระถางเนาะให้ที่300นะคะ หนุมานประสานกายนะคะท่านผู้ชมใบนี้สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะ300บาทนะคะหนุมานประสานกายนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะศิลาหุ้มทองนะคะท่านผู้ชมศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนุชให้ที่200บาทละกันนะคะ ใครรับเอาไป200บาทนะคะ นี่นะศิลาหุ้มทองนะคะ ต้นโตแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋า200บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้จะเป็นณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ เขาผ่าจากน้ำเมืองนนท์แต่เขาไม่ด่างนะคะท่านผู้ชมนุชให้ที่200บาทนะคะ เอาไป200บาทนะ อันนี้ติดป้ายเขียวมาแบบนี้นะคะ ก็แอบติดด่างๆมานิดนึงแต่เนาะนุชให้ที่200บาทนะคะณเมืองนนท์เนาะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ นางลากสดเทวีแบบไม่ป้ายนะคะท่านผู้ชม นางลากสดไม่ป้ายนุชก็ให้ที่200บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้ชายชนนะคะชายชนป้ายมาแล้วทุกต้นนะคะอันนี้หลอดใหม่ก็มาป้ายสวยเลยนะคะนุชให้ที่ต้นละ200บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า ชายชนนุชให้ที่200นะใครจะเอาต้นไหนนะคะให้ที่200บาทนะคะ ต่อมานายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นก็200บาทนะคะท่านผู้ชมนายทองเหม็นนะคะ ส่วนทางด้านนี้ชื่อสยามเพร์ลนะคะสยามเพร์ลก็ให้ที่200บาทเช่นกันนะคะ มาต่อกันทางด้านนี้นะคะจะเป็น285นะคะท่านผู้ชมน้องชื่อ285นะคะนี่นะ285ให้อยู่ที่200บาทนะคะนี่นะ จะเป็นบอลเปิดๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม285นะคะ200บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะไก่ทองประเสริฐนะคะไก่ทองประเสริฐก็ให้ที่200นะคะ สวยๆเลยไก่ทองประเสริฐนะคะ200บาทนะคะ สวยมากๆเลยนะคะต่อมาทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้จะเป็น9ทับแบบไม่ป้ายนะคะท่านผู้ชม9ทับไม่ป้ายนะคะนุชให้ที่200บาทเช่นกันเนาะเป็น9ทับลุ้นนะคะ9ทับลุ้นนะคะนุชให้ที่200บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะสวยๆเลยนะคะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นบอนกาบ นุชลืมชื่อแล้วเนี่ยบอนกาบตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย ท่านผู้ชมเดี๋ยวนุชแจ้งในคลิปนะคะว่าบอนกาบต้นนี้ชื่ออะไรนะคะนี่นะเป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบชื่อเทพนรสิงห์ใช่ไหมเอ่ย เทพนรสิงห์ใช่ไหมคะท่านผู้ชมนุชก็ลืมแล้วเนาะ นี่นะคะบอนกาบนะคะกัดสีมาแล้วแบบนี้นะคะเทพนรสิงห์นะคะ200บาทนะคะท่านผู้ชมกัดสีมาแล้วนะคะ ทางด้านนี้นะคะต่อมาทางด้านนี้นะคะหนุมานเผาลงกานะคะท่านผู้ชม200บาทนะคะ หนุมานเผาลงกา200นะคะใครอยากได้นะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้มีต้นเดียวนะคะท่านผู้ชมจ๋าสวยมากๆเลยนะคะ มีต้นเดียวนะคะชื่อธิดาแม่กองนะคะนุชให้ที่200นะใครจะเอามีแค่ต้นเดียวนะคะ200บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้เศรษฐีพันล้านนะคะเศรษฐีพันล้านแบบว่า ใบนี้เปิดออกมาสวยๆแบบนี้เลยนุชให้ที่200นะใครจะเอารีบโทรมาได้เลยนะคะที่200บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้เทพอักษรานะคะด่างมาแล้วแบบนี้นะคะนุชให้ที่200เช่นกันนะคะเทพอักษรานะจ๊ะ เทพอักษราจะมี2กระถางนะคะท่านผู้ชมให้ที่200นะคะนี่นะใครจะเอาต้นไหนนะคะอันนี้ต้นที่1ต้นที่2นะคะ200บาทนะ ต่อมายอดมงกุฎด่างน้อยนะคะท่านผู้ชมยอดมงกุฎด่างมาน้อยๆแบบนี้นะคะนี่นะหนูไทยที่200เช่นกันนะใครจะเอาใครโทรมาก่อนเอาไปก่อนเลยนะคะน้องติดด่างนะคะติดด่างมาทุกใบนะใบนี้จะเป็นด่างเหลืองเนาะให้ที่200นะคะ ต่อมาต้นนี้นะคะ ชื่อเพชรอมตะนะคะท่านผู้ชม เพชรอมตะนะคะ ดูต้นล่างเขานะคะ ต้นล่างเขาด่างแบบนี้เนาะเขามี2ต้นในกระถางนะคะ เพชรอมตะนะคะนุชให้ที่200เช่นกันนะคะ มีต้นเดียวนะ มีกระถางเดียวนะคะ ใครอยากได้เพชรอมตะเนาะ ให้ที่200นะคะ ไปลุ้นต้นล่างเอานะคะท่านผู้ชม ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นเจ้าพญานาหมื่นนะคะท่านผู้ชม เจ้าพญานาหมื่นนะคะ นุชให้ที่200บาทนะคะ ใครอยากได้เอาไปที่200บาทได้เลยเนาะ200นะคะ เจ้าพญานาหมื่นนะคะ ท่านผู้ชมสวยๆเลยนะคะ วันนี้ท้ายคลิปนะ เดี๋ยวนุชจะพามาดูรวยล้นฟ้าของที่สวนนะคะ จะเป็นแม่พันธุ์รวยล้นฟ้านะคะ แจ้งนะคะท่านผู้ชมแจ้งรอบส่งนะคะใครโทรมา ภายในก่อนเที่ยงวันนี้นะคะนุชจัดแพ็คส่งของให้วันนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชม ท้ายคลิปวันนี้นะคะนุชจะพามาดูรวยล้นฟ้าไทยของที่สวนนะคะ ตั้งแม่พันธุ์ไว้นะคะนี่นะคะ จะเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะ สวยๆเลย นี่นะคะ ท้ายคลิปนะคะนุชจะทยอยลงนะคะ บอนไซแม่พันธุ์ของทางสวนนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนุชฝากท่านผู้ชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่องนุชนาถบอนสีด้วยนะคะนุชจะได้มีกำลังใจนะคะ มาแบ่งปันบอนสีนะคะ คลิปต่อๆไปนะคะ มาแบ่งให้ท่านผู้ชมไปเลี้ยงกันนะคะ สวยๆเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะนุชต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไปกับบอนสีรวยล้นฟ้าสวยๆเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ